ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ที่วัดเทียนดัดนะครับ ตอนนี้ก็ มาไหว้พระแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยนะครับ ไม่เคยมาที่วัดแห่งนี้เลยนะ ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคน นี่ครับสีเหลืองตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้าคลามๆนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ว่ามันซีดแล้ว แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เขียวเข้ม แล้วก็แดง แล้วก็เขียวครับสลับไป ตรงนี้ที่ผมมา เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งกันนู้นนะครับ ดูซิว่า เป็นอย่างไร แล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยนะทุกคน ตรงนู้นเป็นร้านอาหารอ่ะ เป็นซุ้มริมน้ำครับ โอ้ คนมันชอบเที่ยวมักอยู่บ้านไม่ค่อยติดหรอกครับ วันนี้ผมอยากจะเห็นวิวแม่น้ำท่าจีนไกลๆ แต่ว่าเป็นที่ใหม่ๆสักครั้งหนึ่ง อยากไปมองวิวแม่น้ำท่าจีนในมุมมองที่ใหม่ๆบ้าง วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปที่วัดเทียนดัดกันนะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ที่วัดเทียนดัดนะครับ ตอนนี้ก็ มาไหว้พระแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยนะครับ ไม่เคยมาที่วัดแห่งนี้เลยนะ ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคน นี้ผมก็ซื้ออาหารปลามานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็20 บาทครับทุกคน ข้างๆ โป๊ะตรงนี้ก็จะมี ขายอาหารปลาด้วย ซึ่งวัดเทียนดัดนะครับทุกคนมันก็จะติดแม่น้ำท่าจีนแบบนี้เลย สวยมากๆนะทุกคนเอ้ยแล้ววันนี้ผมมานี่โชคดีนะครับเป็นช่วงเย็นๆเมฆเต็มเลยนะทุกคนทำให้บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันคือทิศตะวันตกนะทุกคนเนี่ยตรงนี้คือทิศตะวันตก คนเลยไม่ค่อยมาช่วงเย็นๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดมันค่อนข้างจะร้อนนั่นเอง ก็ <laughs> วันนี้ ผมก็คิดว่าอากาศน่าจะร้อนครับ ก็เลยลองดูแล้วก็ไม่เคยมาด้วยนะครับ โชคดีเลยนะครับเมฆมาช่วย <laughs> ก็เลยได้เห็นบรรยากาศกันแบบฟินๆหน่อยนะถึงแม้ว่าแสงมันจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ไม่เป็นไรขอให้ผมไม่ร้อนก็พอแล้ว <laughs> เพราะว่า ไปแต่ละที่นี้นะครับก็คือร้อนๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้ผมขับขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ วัดเทียนดัดก็อยู่ ละแวกเดียวกับ พวกวัดไร่ขิงครับก็ไม่ห่างกันมากนะ แต่ว่าวัดเทียนดัดเนี่ยต้องใช้ รถส่วนตัวมานะครับหรือว่าจะลงที่นี่ก็ได้นะครับทุกคนลงที่แยกหมอศรี นั่ง รถเมล์สาย84มานะครับอาจจะเป็นรถเมล์แดงครีมหรือว่าจะเป็นรถแอร์ก็ได้นั่งมาที่ แยกหมอศรีครับแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์บอกเขามาลงที่วัดเทียนดัดนะครับและขากลับก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปรอรถเมล์กลับเหมือนเดิมสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับถ้าใครมีรถส่วนตัวก็ ปักหมุด GPS มาตามทางได้เลยนะครับ และตอนนี้น้ำก็ กำลังนิ่งๆครับ ดูสิทุกคน สวยมากนะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับนี่ครับตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนไปนะครับไปฝั่งนู้นผมก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ <laughs> ไม่เคยไปครับแล้วก็มีสะพานชื่ออะไรไม่รู้ว่ามันจางไปหมดเลยครับ ผมดูไม่ออกนะเนี่ยครับทุกคนสะพานเขาจะ ยาวๆนะครับตรงนี้สีเขียวตรงนู้นสีแดง ว้าวถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ให้อาหารปลาได้ค่อนข้าง ฟินมากๆเลยนะครับให้อาหารปลาได้ฟินมากๆนี่ครับโหตรงนี้ปลาสวยเลยนะครับทุกคนน้ำใสนะครับนี่ผมให้มันหน่อย ว้าบ กินกันไป นี่กินเยอะๆนะ กินเยอะๆนะ นี่ครับ ให้อาหารปลาได้ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะฟินครับแล้วตอนนี้ลมดีมากๆเลยทุกคนผมชอบนะผมชอบสถานที่ที่ มีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างๆนะครับแล้วก็ติดริมน้ำด้วยยิ่งดีครับเพราะว่าการที่ เรามาสถานที่ที่ติดริมน้ำนี่นะทุกคนมันก็จะทำให้ได้อากาศที่บริสุทธิ์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเพราะสังเกตได้เลยนะถ้าบ้านเรือนมีบ้านเรือนหรือว่าเราไปสถานที่ที่ติดริมน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีฝุ่นนะทุกคน ไม่ค่อยมีฝุ่นทำให้รู้สึกว่า สูดออกซิเจนได้เต็มที่เลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ด้วยความรู้สึกของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ โอ้ เนี่ยมันไม่ค่อยมีฝุ่นครับ ดีมาก อ้าวกิน กินเข้าไป ตรงนี้ที่ผมมานะครับสะพานตรงนี้ที่ผมมาเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งทางนู้นนะครับดูซิว่า เป็นอย่างไรแล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยนะทุกคนตรงนู้นเป็นร้านอาหารน่ะเป็นซุ้มริมน้ำครับ ตรงนี้ก็อยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับตำบลบ้านใหม่ นี่สีแดงๆนี่คืออะไรโครงการอนุรักษ์ปลาหน้าวัดนะครับห้ามจับสัตว์น้ำใน พื้นที่นี้นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ก็เป็นเขตอภัยทานครับห้ามจับสัตว์น้ำ ตรงนี้ก็ ว้าวเรายังไม่ได้พาทุกคนเดินไปในวัดเลยนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปในวัดหน่อย นี่ก็ให้อาหารปลาให้หมดก่อน กินเยอะๆเลยลูก อ้าวกินกันเข้าไปแบ่งๆกันกินเด้อ แบ่งๆกันกินเด้อ อาจจะติดผักตบชวาหน่อยนะ อร่อยไหมล่ะไม่ค่อยมีคนมาหิวใช่ไหมล่ะ โอ้ พวกแกนี่มันรุนแรงจริงๆเลย ให้กินแล้วก็ แย่งกันเหรอ มีหลายเม็ดแบ่งกันสิตัวละเม็ด กินกันเยอะๆร้อยวันพันปีจะมานะโว้ย ไม่ได้มาบ่อยๆนะ กินกันเยอะๆอ่ะ โอ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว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  เอาไปเลยตรงทางขึ้นทางลงนะครับเขาก็จะมีถังขยะด้วยนะทุกคนนี่ เสร็จแล้วก็มาถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะบางที่ไม่มีถังขยะให้นะ ผมคิดว่าโป๊ะเขาน่าจะเป็นสีๆนะครับสมัยก่อน <laughs> สีเหลืองตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสีน้ำเงินสีฟ้าคลามๆนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสีม่วงนะครับแต่ว่ามันซีดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็เขียวเข้มแล้วก็แดงแล้วก็เขียวครับสลับไป ว้าวแดดมาทุกคนสุดยอด <laughs> โอ้ตรงนั้นมี สวะ ตรงนั้นมีผักตบชวาครับ อยู่ตรง ฐาน สะพานข้ามเรือเลยนะครับกองกันพะเนินเทินทึกกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าน้ำจะลงนะครับ ดูปริมาณน้ำจากนั่นละ โอ้แดดมาแล้วครับทุกคนสุดยอดสวยเลย แดดสวยเลยครับ นอกจากวิวแม่น้ำท่าจีนที่ดีต่อใจแล้วนะครับภายในวัดเนี่ยก็ยังมีน้องเป็ดนะครับน้องไก่และก็น้องหมานะครับ และก็มีบ่อน้ำที่มีน้องเต่าไว้ให้เราเลี้ยงอาหารน้องๆได้ด้วยนะครับ เป็นวัดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับแต่ติดแม่น้ำท่าจีนวิวค่อนข้างจะดีดีต่อใจมากๆเลย
สวัสดี เจ้าคือนกอะไรหรือ ตรงนี้เป็นนก ตรงนี้เขาเรียกว่านกอะไรเอ่ย ก็จะเป็นปากออกสีเขียวๆครับ แล้วก็ท้องเป็น สีขาว ตัวเป็นสีดำ หลวงพ่อเขาเรียกตรงนั้นเขาเรียกว่านกอะไรครับหลวงพ่อ นกกวัก อ๋อ นกกวัก ผมเพิ่งเคยเห็นนั่นน่ะ
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย นกกวักเป็นนกน้ำในวงนกอัญชันที่อยู่กระจายไปทั่วเอเชียใต้และเอเชียอาคเนย์มีสีเทาเข้มเหมือนกระดานชนวนลำตัวสั้นมีใบหน้าอกและท้องขาวขาและนิ้วยาวอาศัยอยู่ตามหนองน้ำระวังตัวน้อยกว่านกอัญชันชนิดอื่นๆจึงมักเห็นก้าวเท้าอย่างช้าๆยกหางตรงไปในหนองน้ำโล่งหรือแม้แต่ที่ระบายน้ำใกล้ๆถนนที่มีรถวิ่ง
ตรงนี้ก็เป็นพุทธมณฑลสาย 4นะครับตรงนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในวัดเทียนดัดนะทุกคน มาดู ริมน้ำสักหน่อยโอ้โหช่วงเย็นๆนะครับตรง เส้น สาย 4เนี่ย พระอาทิตย์สะท้อนผิวน้ำสวยมากทุกคน ถ้าใครชอบบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนนะครับวิวดีมากๆเลยก็ วัดเทียนดัดก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับให้อาหารปลาแล้วก็ทำบุญไหว้พระกันเล็กๆน้อยๆได้นะครับใครมาช่วงเย็นๆเหมือนที่ผมมาเนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดีนะครับทุกคนและที่ผมไม่รู้ว่าตรงโป๊ะ มันคือร้านอาหารอะไรใช่ไหมครับโป๊ะตรงนั้นนะครับก็คือคาเฟ่ทุกคน เป็นคาเฟ่รักน้ำคาเฟ่ น่ารักมากเลยนะผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า มันคือคาเฟ่นั่นเองโอ้โหเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะพา น้องผักบุ้งนะครับพามาเที่ยวคาเฟ่ตรงนี้ รักน้ำคาเฟ่วันนี้มา อย่าไปฉี่ใส่กล้องนะเด้อ ตอนนี้ผมก็กลับมาจากวัดเทียนดัดเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่สาย 4ตรงไปหน่อยนะครับก็จะไป อุทยานพุทธมณฑลสาย 4นะครับก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งผมก็เคยเข้าไปเที่ยวแล้วครับข้างในมันก็ ไม่มีอะไรครับไม่ค่อยมีอะไร ก็ แลนด์มาร์คของเขาก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งออกกำลังกายกันซะส่วนใหญ่นั่นเองผมเลยไม่ได้ไป ถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่าเคยเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรครับไม่มีอะไรน่าสนใจ <laughs> มันมีแค่แลนด์มาร์คตรงนั้นเองครับ บริเวณตรงพุทธมณฑลสาย 4นะครับที่ผมอยู่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ คนที่ชอบออกกำลังกายครับก็จะมาวิ่งกันนะครับตรงนู้นอยู่แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นี่ วิ่งออกกำลังกายแต่เสียงออกจะดังหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดถนนนั่นเองนะ แล้วก็จะมีรถเมล์สาย84กไก่นะครับวิ่งผ่านมาเลยนะครับรถเมล์สาย84วิ่งผ่านมาครับตรงนี้ครับรถเมล์ก็ผ่านเช่นกันนะทุกคน แต่ว่าป้ายรถเมล์จะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับตรงนั้นนะป้ายรถเมล์ก็ลงแล้วก็มาออกกำลังกายได้ครับแล้วก็ข้ามไปฝั่งก็นั่งรถเมล์กลับได้ครับออกกำลังกายได้ตรงนี้ ติด ริมน้ำเลยนะแต่ถ้าคนเอารถส่วนตัวมานะครับรู้สึกว่าเขาจะปิดนะ ถ้าใครเอารถส่วนตัวมาตรงนี้ครับตรงนี้เขาจะปิดนะปิด ไม่ให้รถเข้ามาครับ คนมีรถส่วนตัวก็คงจะเข้ามาไม่ได้ครับแต่ถ้านั่งรถเมล์กันมาก็โอเคจะสะดวกสบายเนาะ แล้วตรงฝั่งตรงข้ามก็มีเซเว่นด้วยครับหิวน้ำก็ซื้อเซเว่นได้ครับบริเวณตรงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่รู้สึกว่าให้อาหารปลานี้น่าจะได้นะครับเพราะว่ามีคนขายอาหาร พวกอาหารปลาอาหารขนมสีๆอะไรอยู่ผมเห็นอยู่ครับ บรรยากาศดีทุกคนแต่แนะนำนะครับต้องมาช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆแบบนี้จะ Perfect มากเลย วิวดี และผมรู้สึกว่าผมจะเห็นปลาตายตัวหนึ่งนะทุกคนมันกระโดดขึ้นมา ตายตรงเกยตื้นอยู่ตรงริมคลองนะครับ กระโดดขึ้นมาเหรอ ดูดิ ปลาตะเพียนทุกคนมันกระโดดขึ้นมาก็ตายเลย นี่ น่าสงสาร <laughs> ปลาตะเพียนหางดำไม่ใช่หางแดงนะครับอันนี้มดก็เริ่มมาแล้วกระโดดขึ้นมาทำไมเรา ในน้ำไม่รู้จักอยู่ <laughs> ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานเชื่อมไป ผมไม่แน่ใจนะครับแต่สะพานเขาไม่เปิดนะฮะ ร้อยวันพันปีเขาก็ไม่เคยเปิดนะ ไม่มีใครเดินด้วย
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกคนลากลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย